หลวงปู่มั่นนะ ท่านมี ลูกศิษย์ที่เป็นพระนี่ มากมาย ส่วนใหญ่ก็ เป็นพระที่สงบสำรวม นะ แล้วก็พูดน้อย แต่ว่าบางรูปก็ โผงผางนะ แล้วก็ อาจจะดู ไม่ค่อยสำรวมนะไม่ค่อยเรียบร้อย แต่ว่าจิตใจท่านนี่เรียกว่า สงบเย็นนะ แล้วก็ เปี่ยมด้วยภูมิธรรมที่สูง ประเภทหลังเนี่ยนะที่โดดเด่นก็คือ หลวงพ่อทองรัตน์นะ หลวงพ่อทองรัตน์กันตสีโล ท่านเรียกว่า โผงผางมากเลย เวลาเห็น พระ โดยเฉพาะพระนวกะนี่ทำอะไรไม่เรียบร้อยท่านก็ ท้วงติง หรือว่าทำอะไรแปลกๆเพื่อทำให้ พระเหล่านั้นเนี่ยได้สติขึ้นมา กับญาติโยมก็เหมือนกันนะ ถ้าท่านรู้ว่าเนี่ยหมู่บ้านไหนเนี่ยญาติโยมไม่ค่อยใส่บาตรนะท่านจะไปที่นั่น แล้วก็ไป ชักชวนให้เขาทำบุญ นะ เพื่อประโยชน์ของพวกเขาเอง มีคราวหนึ่งท่านไป บิณฑบาตหมู่บ้านหนึ่ง ถึงบ้านหลังหนึ่งเนี่ย เจ้าของบอกว่าข้าวยังไม่สุก ที่จริงท่านรู้นะว่าเนี่ยจริงๆเขาไม่อยากใส่บาตร แต่แทนที่ท่านจะเดินผ่านไปท่านก็บอกว่า ไม่เป็นไรนะ พ่อจะคอย เร่งไฟเข้าไว้นะลูกนะ <laughs> คือตื้อนะตื้อ ชาวบ้านเจอแบบนี้เขาเอาก็ต้องยอมใส่บาตร อันนี้ท่านไม่ได้ทำเพื่อตัวท่านนะแต่ท่านต้องการ เปลี่ยนนิสัยของญาติโยม ซึ่งบางทีก็ทำให้หลายคนไม่พอใจหาว่าท่านเนี่ยเป็นพระ มักขอนะมักได้ นะมีบางรายก็ แกล้งนะ เอากบตัวใหญ่ๆใส่บาตรท่านเลย <laughs> พอท่านเปิดดูเมื่อมาถึงวัดเอากบมันก็โดดออกมาเลย ท่านก็ยิ้มนะ เกือบไปแล้วไม่ลูกนะ เขาเกือบจะฆ่าลูกใส่บาตรพ่อซะละนะ และชาวบ้านสมัยก่อนเขาก็มีวิธีการนะ ตอบโต้นะ ที่ว่าแรงเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาไม่เข้าใจ ตัวท่าน มีวันหนึ่งท่านไปบิณฑบาตก็มีคนเนี่ย เขียนบัตรสนเทศนะใส่บาตรท่าน พอท่านมาถึงวัดนะ ท่านก็ห่มจีวรผ้าสังกติอย่างดีเลยแล้วก็เรียกลูกเณรมาบอกลูกเณรเอาอ่านสิ นะ วันนี้ได้รับอมตะธรรม จากเทวดาเทวดามาใส่บาตรแต่เช้าเลย นะ เป็นของดีนะ อันเณรก็ อ่านเลยนะบัตรสนเทศ พระผีบ้า นะ เป็นพระเป็นเจ้า ไม่สำรวมไม่มีศีลไม่มีวินัย ประจบสอพอขอของชาวบ้าน พระแบบนี้แม้จะห่อเหินเดินอากาศได้ก็ไม่เคารพไม่นับถือ ให้รีบไปจากหมู่บ้านนี้ซะ ถ้าไม่ไปนี่ จะเอาลูกกระสุนมาฝาก ว่าแรงนะ คนที่เขียนเนี่ยนะ ก็ดูเหมือนนะว่าเขาศรัทธาพระแต่เห็นว่าพระแบบ หลวงพ่อทองรัตน์นี่ไม่น่านับถือนะ หลวงพ่อได้ฟังเสร็จท่านก็ยิ้มแล้วก็ สาธุนะ แล้วก็ พูดกับลูกเณรว่าอ๋อ เคยได้ยินนะแต่ว่าโลกธรรมแปด นะ มันคือได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ นะมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ นะ วันนี้ได้มาเห็นของจริงเลยนะโอ้ เป็นของหายากเด้อเป็นของดีนะ ฟังเอาไว้นะลูกนะ แล้วก็เก็บไว้ใต้ฐานพระไว้บูชานะ โอ้นี่ท่านไม่ได้โกรธเลยนะ ท่านกลับ สาธุด้วย แล้วก็ไม่ได้โกรธไม่เพียงแต่ไม่โกรธนะ ยังเอามาสอนเณรนะเนี่ยนี่แหละเขาเรียกว่า โลกธรรมแปดแล้ว นะแต่ก่อนได้ยินแต่ชื่อนะแต่ว่าวันนี้ได้มา เห็นของจริงเลยนะ เทวดานี่ มาให้แต่เช้าเลยนะท่านเรียกว่า อมฤตธรรมนะจากเทวดานะ ไอ้คำด่าแบบนี้ถึงขั้นขู่นะ บางคนก็จะมองว่าโอ้นี่เป็นสิ่งที่เลวร้ายมาก นะ แต่ หลวงพ่อทองรัตน์ท่านบอกว่าโอ้ยนี่แหละ ของดีเลยนะเป็นอมฤตธรรมเลย คนที่ใส่นี่แทนที่ท่านจะมองว่าเป็นคนชั่วคนเลวนะท่านกลับบอกว่าเป็นเทวดาเลยนะ นี่เป็นมุมมองนะของหลวงพ่อที่น่าสนใจ คนที่มาด่าเราท่านไม่โกรธนะ ท่านกลับขอบคุณนะ ยกย่องให้เป็นเทวดาเลยและคำด่าท่านก็ถือว่าเป็นธรรมะนะเป็นอมฤตธรรมด้วยอมฤตนี่ คืออมตะนะ สอนธรรมนะ เอามาใช้สอนธรรมนะ เณรได้อย่างดีเลย หลวงพ่อคำเขียนก็เคยพูดนะเนี่ย แม้ถูกด่าก็เห็นสัจธรรมได้เนี่ย อันนี้เนี่ยหลวงพ่อทองรัตน์ท่านแสดงให้ชัดเลยนะ การที่ถูกด่านี่นะมันก็คือการแสดงสัจธรรมให้ เราเห็นแล้วก็ให้ คนอื่นได้เห็นได้รวมทั้งลูกเณรนะ เป็นการสอน ครูบาอาจารย์ท่านเนี่ยนะเมื่อท่าน ได้ปฏิบัติธรรมถึงขั้นนี่ ท่านก็จะเห็นนะว่า ไอ้คำต่อว่าด่าทอนี่มันก็เป็นธรรมดา นะ เจอแล้วก็อย่าไปหวั่นไหวนะ เพราะว่าทำดีแค่ไหน มันก็มีคนด่าคนว่าหรือว่าคนไม่เข้าใจ หลวงพ่อประสิทธิ์ถาวโรนะ ท่านก็เป็นพระอีกรูปหนึ่งซึ่งก็มรณภาพไปแล้วท่านเคยเป็นเจ้าวาดวัดถ้ำยายปริก วันหนึ่งก็มีโยมมาบ่นมาว่ามาบ่นมาตัดพ้อว่าเนี่ยถูกคนก็ด่าว่า ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นทุกข์ หลวงพ่อท่านก็เลย แนะว่าเนี่ย ถ้าใครเขาว่าเราไม่ดีให้ยอมรับไปเลยว่าจริง ก็ขนาดหลวงพ่อนี่ขนาดตัวหลวงพ่อนี่มันยังไม่ดีเลย ถ้าดีแล้วทำไมจะต้องอาบน้ำต้องล้าง หน้าต้องถูฟัน นะ ต้องทำอะไร108ก็ไอ้ร่างกายนี่มันเต็มไปด้วยของสกปรกเน่าเปื่อยนะ เดี๋ยวปวดขี้เดี๋ยวปวดเยี่ยวเดี๋ยวเป็นไข้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว มันไม่มีดีเลยนะ อย่างนี้จะเรียกว่าดีได้ยังไงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเขาว่าเราไม่ดีนะก็ยอมรับไปเลยว่า จริงครับผมไม่ดี นะฉันไม่ดี ฉันไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยนะ นี่ก็เป็นข้อแนะนำที่ดีนะ คือเอาคำต่อว่าด่าทอเขานี่แหละนะ มาพิจารณานะ มาใช้พิจารณาเตือนตนนะ ใครเขาว่าเราไม่ดีเราก็ไม่ดีจริงนะ ตัวเรามันไม่ดีอยู่แล้วนะ ไม่งั้นมันจะต้องล้างหน้าอาบน้ำถูฟันนะ ทำไมนะ มันก็เต็มไปด้วยของสกปรกเน่าเปื่อย ยอมรับไปซะ อันนี้ก็เหมือนว่าเขาก็มาสอนธรรมให้กับเราได้เหมือนกันนะ ให้เราพิจารณาว่า ให้เราก็ไม่ดีอย่างที่เขาว่า นอกจากเขาสอนธรรมแล้วก็เอามาใช้ด้วยนะเอามาใช้ ฝึกตนได้ด้วยนะ ใช้ฝึกตน ใช้ฝึกลูกศิษย์นะ แต่ก่อนถึงก็มาฝึกตนก่อนนะ อย่างที่หลวงพ่อทองรัตน์นี่ท่านก็เอามาใช้นะ สอนลูกศิษย์ สอนเณรแต่ว่า ก่อนหน้านั้นที่ท่านสอนตัวเองอยู่แล้วนะ ให้เห็นว่าเนี่ยมันคือโลกธรรม นะโลกธรรมแปดเป็นอย่างนี้ อันนี้คือสัจธรรมนะที่ต้องเข้าใจ นอกจากอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเรียกว่าไตรลักษณ์แล้วเนี่ย ธรรมะ นะขั้น พื้นฐานอย่างนึงที่เราต้องเข้าใจคือโลกธรรมแปด ซึ่งที่จริงมันก็ เป็นเรื่องของอนิจจังนั่นแหละ นะได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา นะคำต่อว่าด่าทอมันก็เป็นส่วนหนึ่งของสัจธรรม บางทีเรา ได้รับคำชมได้รับคำสรรเสริญเราลืมไปนะว่า ไอ้คำต่อว่าด่าทอนี่ก็ เป็นความจริงส่วนหนึ่งที่หนีไม่พ้นนะ เหมือนกับเวลาเรามีทรัพย์สมบัติมากมายเนี่ยหรือแม้จะน้อยเนี่ยเราก็คิดว่า มัน อยู่กับเรา มันจะอยู่กับเราไปตลอด แต่พอมันหายไปมันเสื่อมไปโอ้นี่ก็สอนธรรมนะว่าอะไรๆก็ไม่เที่ยง ถ้ามันไม่เสื่อมไม่เสียนี่เราก็ไม่เห็นนะไม่ตระหนักถึงสัจธรรมข้อนี้นะ ทำนองเดียวกันเนี่ย นะเราได้รับคำชมได้รับคำสรรเสริญมีคนกดไลค์ให้เนี่ย บางทีเราก็ลืมไปว่า ไอ้คำติฉินนินทาคำต่อว่าด่าทอก็เป็นสัจธรรมเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นถ้าเจอบ้างนะมันก็ช่วยทำให้เรา ตระหนักว่านะ อย่าไปเพลิดเพลินกับคำชื่นชมสรรเสริญ นะ เพราะว่า ถ้าชื่นชมกับคำสรรเสริญก็ต้องทุกข์กับคำติฉินนินทาคำต่อว่าด่าทอ ถ้าไม่อยากทุกข์เพราะคำต่อว่าด่าทอก็อย่าไป เพลิดเพลินดีใจนะกับคำ ชื่นชมสรรเสริญ มันต้องมีสัจธรรมแบบนี้มาเตือนใจเรานะ ทีแรกเราจะรู้สึกโอ๊ยเจ็บเป็นทุกข์นะ แต่ถ้าพิจารณาให้ดีโอ้นี่แหละ ของดีแล้วนะ เป็นอมฤตธรรมเนี่ย ไม่ใช่จากใครนะจากเทวดาเลยทีเดียว นะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะท่านเป็น ผู้อำนวยการสถาบันวิจัย เกี่ยวกับการพัฒนาชนบท ที่ภาคอีสาน ท่านเล่าว่ามีคราวหนึ่งนะ สถาบันก็มีรายได้ก้อนหนึ่งนะจากโครงการวิจัย รายได้ส่วนหนึ่งนะมันก็ เป็นค่าพิมพ์ดีดนะรายงานการวิจัย ท่านก็เลยมีความคิดว่าเนี่ยอยากจะเอารายได้ส่วนเนี้ย นะแบ่งปัน เป็นรายได้พิเศษให้กับพนักงานพิมพ์ดีดของสถาบัน ใครที่พิมพ์มากนะก็ได้มากนะ ใครที่พิมพ์น้อยก็ได้น้อยนะ ปรากฏว่าที่ประชุมนี่ไม่เห็นด้วยนะ บอกว่าเนี่ย ทำงี้ไม่ได้หรอก ถ้าจะให้เนี่ยก็ต้องให้เท่าๆกัน ไม่ว่าจะพิมพ์มากพิมพ์น้อยก็ได้เท่ากัน ท้ายเนี่ยนะ ก็ให้นะ เท่าๆกันทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นพนักงานพิมพ์ดี หรือไม่ได้พิมพ์นะก็ได้หมด ที่มีความโต้แย้งแบบนี้ก็เพราะว่า ถ้าเกิด คนหนึ่งได้อีกคนหนึ่งไม่ได้ หรือคนหนึ่งได้มากคนหนึ่งได้น้อยนะ ก็จะเกิดความไม่พอใจว่าทำไม ได้ไม่เท่ากัน ไม่ยุติธรรม นะ มันก็เกิดความ กินแหนงแข่งใจกัน ในสถาบัน โดยเฉพาะเนี่ย คนที่เป็นเลขานุการสถาบันเขาก็รู้นะ ว่าถ้าแบ่งเท่าๆกันแล้วนี่ มันจะมีปัญหาน้อยนะ แต่ถ้าแบ่ง ไม่เท่ากัน แม้ว่าจะ <coughs> แบ่งตามปริมาณของงานที่ทำ คนก็ไม่พอใจ งั้นต้องแบ่งให้เท่าๆกันดีที่สุด ไม่ว่าทำมากหรือทำน้อยก็ได้เท่ากัน นี้ก็ตัดมาอีก เหตุการณ์หนึ่งนะ อาจารย์ท่านนี้ก็เล่าว่าเนี่ย มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ปั๊มโยกนะบ่อน้ำเนี่ยมันเสีย สมัยนั้นนี่ยังต้องอาศัยปั๊มโยกบ่อน้ำนะ ยังไม่มีประปาหมู่บ้านอย่างทุกวันเนี่ย อันนี้พัฒนากรเนี่ยซึ่งเป็น นักศึกษาเนี่ยที่ส่งไปช่วยงานในโครงการพัฒนาชนบทเนี่ย ก็เลยมีความคิดว่าเนี่ย จะเรียรายเงิน ครัวเรือนหรือบ้านละ10 บาท เพื่อเป็นค่าซ่อมปั๊มโยก ทุกคนเลยนะจ่าย10 บาท ที่จริงก็ไม่มากนะ แต่ปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านไม่เห็นด้วย บอกว่า ทำงี้ไม่ได้หรอก เพราะว่าบางบ้านเนี่ยเขาอยู่ไกลเขาก็ใช้น้ำน้อย นะบางบ้านที่อยู่ใกล้ก็ได้ใช้น้ำมาก ได้ประโยชน์จาก คันโยกหรือบ่อน้ำไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นจะจ่ายเท่ากันเนี่ยไม่ได้นะ <laughs> อันนี้ก็สองเรื่องนี้ดู มันขัดแย้งกันนะ แต่ที่จริงก็ มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความคิดของคน นะ ก็คือว่า เวลาเราพูดถึงความเป็นธรรมหรือความยุติธรรมเนี่ย นะ ในแง่หนึ่งก็หมายความว่าถ้าได้เนี่ยต้องได้เท่ากัน นะ แต่พอจะจ่ายเนี่ยต้องจ่ายไม่เท่ากันนะ เวลาได้ต้องได้เท่ากันเนี่ยถึงจะเรียกว่ายุติธรรม นะแต่เวลาจ่ายเนี่ย ถ้าจ่ายเท่ากันถือว่าไม่ยุติธรรมนะต้องจ่ายไม่เท่ากัน คือใครใช้มากจ่ายมากใครใช้น้อยจ่ายน้อย นี่ก็แปลกนะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะ มันก็สะท้อนนะว่าเวลานี้เนี่ย เวลาเราพูดถึงความยุติธรรมความเท่าเทียมเนี่ย บางทีเรามีการเลือกใช้นะ เวลาได้เนี่ยนะต้องได้เท่ากันนะ ไม่ว่าทำมากทำน้อยต้องได้เท่ากันนะแต่เวลาจ่ายนี่เอาต้องจ่ายไม่เท่ากัน มันก็มีเหตุผลทั้งคู่นะ แต่ว่าถ้าเราดูนะมันก็เป็น เหตุผลที่มาสนอง กิเลสนะ สนองความเห็นแก่ตัว ทั้งที่ความยุติธรรมหรือความเท่าเทียมนั้นมันเป็นหลักการที่ดี แต่ว่า พอเอามาใช้เนี่ยนะ เราก็มาใช้ ในทางที่นะสนองประโยชน์ส่วนตัวซะเยอะ และเวลาพูดถึงความยุติธรรมนะ หลายคนเนี่ยก็จะ อุทธรณ์ร้องบ่นถ้าเกิดว่าได้ไม่เท่ากัน คนหนึ่งเขาได้มากกว่าเรานะ ไม่ได้นะไม่ยุติธรรม เราต้องได้เท่ากับเขา แต่ถ้าเมื่อใดนะเราได้มากกว่าเขานะ เราก็ลืมไปเลยนะเรื่องความยุติธรรม เราจะพูดถึงความยุติธรรมเรียกร้องความยุติธรรมส่วนใหญ่ก็เพราะในยามที่เราได้น้อยกว่าเขา เราก็อยากจะได้เท่ากับเขา แต่เมื่อใดที่เราได้มากกว่าเขานะ เราก็ลืมไปเลย ทั้งๆที่มันก็เป็นความไม่ยุติธรรมเหมือนกันนะในความหมาย ที่เราเคยเข้าใจ ก็แปลกนะ เวลาได้น้อยกว่าเขานี่นะ เราก็เรียกร้องความเป็นธรรมให้เท่ากับเขา ไม่ว่าจะเป็นการแจก โบนัส แจกรางวัล หรือว่า แบ่งรายได้พิเศษเนี่ยต้องเท่ากัน น้อยกว่าเขาไม่ได้แต่ถ้าได้มากกว่าเขานี่ เราเงียบเลยนะ ที่จริงเนี่ยถ้าหากว่าเราจริงจังจริงใจกับความยุติธรรมนะถ้าเราได้มากกว่าเขานะ เราก็ต้อง ไม่ยอมเหมือนกัน เพราะมันไม่ถูกต้องนะ มันต้องแบ่งให้เขาให้คนอื่น นะเท่ากับเราด้วย ทุกวันนี้เนี่ยเรา พูดถึงเรื่องความถูกต้องเยอะนะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งจำเป็นด้วย คนเรานี่ต้อง นะคำนึงถึงความถูกต้องความถูกต้องทางกฎหมายความถูกต้องทางจริยธรรมศีลธรรม ความถูกต้องนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ และความถูกต้องอย่างหนึ่งก็คือความยุติธรรมความเท่าเทียม แต่ว่าก็ต้องระวังนะเพราะว่า บางทีกิเลสมันก็ฉลาดนะ มันก็เอาหลักการที่สวยหรูเนี่ยเอามาใช้ เพื่อประโยชน์ของตัวมัน นะเช่นเวลาได้ต้องได้เท่ากัน นะ ต้องไม่น้อยกว่าเขา แต่ถ้าได้มากกว่าเขานี่ไม่เป็นไรนะ แต่ถึงเวลาเสียเนี่ยนะเวลาจ่ายเนี่ย ต้องจ่ายไม่เท่ากันนะ ถึงจะเรียกว่ายุติธรรม กิเลสมันก็ฉลาดนะ มันก็รู้จักนะเลือก เอาความถูกต้องไหนที่มันถูกใจความถูกต้องอันไหนที่ไม่ถูกใจก็ลืมไปซะ อันนี้ก็เกิดขึ้นไปทั่วนะ เวลาแจกผ้าห่มเนี่ยโอ้ย สำคัญมากเลยนะต้องแจกให้เท่าๆกัน ถ้าว่าบ้านหนึ่งได้หนึ่งพื้นอีกบ้านหนึ่งไม่ได้เลยเนี่ย มีปัญหาแล้ว ถึงแม้ว่าบ้านนั้นจะร่ำรวยนะแต่ถ้าไม่ได้แจกไม่ได้นะ ต้องได้หนึ่งผืนเหมือนกับบ้านอื่น แต่ถ้าเกิดว่า เกิดได้สองผืนขึ้นมา แต่บ้านอื่นเขาได้หนึ่งผืนอันนี้ไม่เป็นไรแล้วนะฮะ เก็บความยุติธรรมเอาไว้นะ เอาไว้ในลิ้นชักนะ อันนี้เรียกว่า เลือกใช้ความถูกต้อง นะเมื่อมันถูกใจเรา ถ้าความถูกต้องไหนไม่ถูกใจเราเราก็ลืมมันไปซะนะ อย่างนี้มันไม่ถูกนะ เพราะว่าถ้าเราเป็นคนที่จริงจังนะ เห็นความสำคัญของความถูกต้องเนี่ยเราก็ต้อง ยืนหยัดนะ ยืนยันเรื่องความถูกต้องแม้ว่าเราจะเสียผลประโยชน์ ก็ไม่เป็นไร เพราะความถูกต้องเนี่ยมันก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่งนะที่ช่วยทำให้ สังคมชุมชนอยู่ด้วยกันอย่างราบรื่น นี่เราต้องแยกแยะกันให้ดีนะระหว่างถูกต้องกับถูกใจเนี่ย ถูกต้องนี่ก็คือถูกธรรม ถูกใจก็คือถูกกิเลส แต่ก็อย่างที่บอกนะคนเรานี่ก็ฉลาดนะไม่ใช่คนเราฉลาดกิเลสมันฉลาดนะ มันก็จะเลือกใช้ความถูกต้อง ในเวลาที่มัน ถูกใจเราหรือถูกใจกิเลส หรือว่ามัน สนองกิเลสได้ ถ้ามันไม่สนองกิเลสเมื่อไหร่ ก็ลืมไปซะ ในพุทธศาสนาเนี่ยมันมี คำหนึ่งนั่นชื่อว่าอธิปไตยอธิปไตยนี่ไม่ได้แปลว่าเลือกตั้งหรือการเมืองนะมันหมายถึงความเป็นใหญ่ อธิปไตยอย่างนึงคืออัตตาธิปไตย อัตตาธิปไตยคือถือตนเป็นใหญ่เอาความต้องการของตัวเองเป็นใหญ่ ซึ่งถ้าไม่ระวังก็กลายเป็นความเห็นแก่ตัวไป อธิปไตยอย่างนึงคือธรรมาธิปไตย เอาธรรมะเป็นใหญ่ เอาความถูกต้องเป็นใหญ่นั่นเอง อัตตาธิปไตยนี่พูดง่ายๆคือถูกใจ เอาความถูกใจเป็นใหญ่ ธรรมาธิปไตยนี่เอาความถูกต้องเป็นใหญ่เอาธรรมะเป็นใหญ่ นะ เวลาเรากินอาหารเนี่ยเรากิน โดยใช้อะไร นะ ถ้าเราใช้ความถูกใจเป็นใหญ่แล้วก็กินแต่อาหารอร่อย นะ ซึ่งบางทีก็เป็นโทษกับร่างกาย แต่ถ้าเราความถูกต้องเป็นใหญ่นะเราก็จะกินโดยคำนึงถึง สุขภาพนะ พลานามัยนี่เป็นความถูกต้อง เวลาทำงานก็เหมือนกันนะเราเอาความถูกต้องเป็นใหญ่ นะ ก็คือว่าอันไหนที่มันเป็นงานสำคัญที่มีประโยชน์เราก็ทำ แต่ถ้าเอาความถูกใจเป็นใหญ่คือว่าต้องเป็นงานที่เบา เป็นงานที่ให้ประโยชน์กับตัวเองทำแล้วฉันจะได้อะไรเนี่ย ถ้าเราเป็นชาวพุทธผู้ใฝ่ธรรมนะก็ต้องพยายาม นะ แยกแยะให้ได้ว่าถูกต้องกับถูกใจมันต่างกันยังไงแล้วก็พยายาม มั่นคงอยู่บนความถูกต้องแล้วก็ต้องระวังนะ อย่าให้ มีการเลือกปฏิบัติเอาความถูกใช้ความถูกต้องเฉพาะเวลาที่มันถูกใจ นะถ้ามันไม่ถูกใจเมื่อไหร่ก็ทิ้งไปเลยอันนี้ไม่ถูกนะ อันนี้ไม่ทำให้กิเลสเราเจริญเฟื่องฟูนะ ชีวิตมันก็จะไม่ได้ เจริญงอกงามเท่าไหร่แต่ถ้าเรา มั่นคงอยู่บนความถูกต้อง อาจจะเผลอทำสิ่งที่ถูกใจบ้างแต่ว่าก็รู้ตัวกลับมาทำสิ่งที่ถูกต้อง อันนี้ก็จะมีแต่ความ เจริญ แล้วก็ต่อไปชีวิตก็โปร่งเบาอิสระ เพราะว่าไกลจากกิเลสไกลจากความทุกข์